ลงมา ลงมาสิวะ บอกให้ลงมาเฮ้เร็วเร็วยิงนะเว้ยลงมา ลงมา
พบรถต้องสงสัยเป็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำ หมายเลขทะเบียน5ไก่เท่า6493ว23ถนนตัดใหม่ลาดกระบัง หากผู้ใดว15ให้ว4ตรวจสอบเปลี่ยน
เฮ้ยชิบหายแล้วข้างหน้ามีด่าน เอาไงดีวะ
เฮ้ย เดี๋ยวซ้ายข้างหน้าเลย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ยรถต้องสงสัยทุกคนขึ้นรถเร็ว เร็ว ไปเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ย
ตรงนี้แหละ ลงมา ลงมาสิวะ บอกให้ลงมาเฮ้เร็วเร็วยิงนะเว้ยลงมา ลงมาไปเอา ลงมาไอ้
ไอ้ ว้าว ติดอะไรวะ เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย จัดการวะ โอ้ย
ไป
จัดการมันสิวะ เฮ้ย
นอน
เฮ้ย
นอน
ไอ้